ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งองุ่นแบบดกนะครับอู้สายพันธุ์ใดเนาะครับพี่น้องครับคือเฮ็ดได้ดกได้ดีคักแท้เนาะครับพี่น้องครับที่สำคัญได้ยินว่าปลูกได้ทั่วประเทศได้ครับสายพันธุ์องุ่นนะครับแล้วมื้อนี้สิมาขอความรู้ในเรื่องของสายพันธุ์นี้กับอ้ายเพิ่นนะครับถือว่าเป็นสวนที่งดงามมาเห็นล่ะบ่าวศักดิ์ศรีก็ตื่นเต้นไปนํครับเพิ่นมีสายพันธุ์ขายให้เฮาพร้อมเนาะครับมื้อนี้ก็เลยมาสอบถามว่าปลูกได้หม่องใดเนี่ยก่อนอื่นขอพบกับอ้ายก่อนครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่า ผมหน่องนะครับ พี่ที่องุ่นทองครับไร่องุ่นพันธุ์เก่าครับผม
ครับ อืมพิกัดเฮาอยู่หม่องใดครับอ้าย
อ่า อยู่ตรงตรงข้ามกับโรงพยาบาลวังน้ำเขียวครับ
ครับผม
เส้นสามศูนย์สี่นะครับ เข้ามาประมาณสักห้าร้อยเมตรครับ
เข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรก็ฮอดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ อ่า เข้ามาถ้าปักธงชัยก็มายูเทิร์นตรงหน้าโรงพยาบาลมาประมาณสักสามร้อยเมตรก็เลี้ยวเข้ามาเลยก็เห็นป้ายนะครับ
อ๋อครับผม
อ่าไร่ไร่องุ่นพันเก้าครับ
ครับขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรได้อยู่บ่ครับผม
เบอร์ผมจำบ่ได้นะครับ เบอร์ของน้องนะครับ เป็นเบอร์ผมก็ได้ครับ
ครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
หกหกสี่สี่เก้าสี่สอง ครับผม
ได้ครับผมเดี๋ยวผมสิ
ครับผมติดต่อได้ครับ เพราะว่าผมก็อ่าอยู่ทั้งสองสวนครับ
ครับ
ตอนอยู่อยู่สองไร่ครั้บ
โอ ครับ
มาไร่พันเก้าก็มีดูแลอยู่นี่นำแล้วก็ไปอยู่ข้างนอกนำนะครับผม
ครับผม
ครับผม
มีอยู่หลายหม่องเนาะครับเนาะให้เฮาได้เห็นโอ้พันธุ์งามๆนี่คือสายพันธุ์หยังครับผมคือมาโพดแท้ครับตัวนี้
ครับ เอ่อตัวนี้เป็นพันธุ์ซุปเปอร์สวีทครับ ตัวนี้จะมีเมล็ดครับ
โอ้
ข้อเสียเขามีเมล็ดแต่ว่าความหวานความหอมเขานี่หวานหวานกว่าแบล็กโอปออีกครับ
หวานกว่า
ครับ แต่ติดข้อด้อยเขาก็มีมีเมล็ดครับ
มีเมล็ดแค่นั้นแม่นบ่ครับที่ที่ข้อด้อยเขา
ครับทั้งทั้งเลือกเข้ากับอ่าทั้งสวนก็เอาไปบางส่วนก็เอาไปอ่าทำน้ำนะครับทำน้ำองุ่นนะครับ
อ๋อ ครับผม
เพื่อจะเก็บไว้ได้โดน เก็บไว้ได้ขายได้โดนอ่าบางส่วนก็เอาเข้าโรงงานไวน์ครับ
ครับ
โรงงานไวน์เป็นไวน์ท้องถิ่นกับไวน์ท้องถิ่นของเฮานี่แหละมาอยู่ในเขตอำเภอวังน้ำเขียวเป็นโอท็อปนะครับโอท็อปของวังน้ำเขียวครับเป็นทางเลือกครับ
โอ้ ครับผม ครับ ครับ ถือว่าดกคักเนาะครับพันธุ์นี้เนาะครับซุปเปอร์สวีทเป็น
ครับเป็นพันธุ์ออกลูกง่ายครับพันธุ์กะมาเข้ามาบ้านเฮาก็นานแล้วล่ะครับ
พันธุ์ดั้งเดิมเลยบ่ครับ
แต่ว่าที่มันด้อยที่แค่มีเมล็ด แต่ความหวานความเนี่ยก็ยังมีอยู่ครับเฮาก็ปลูกไว้เพื่อให้มีหลายสายพันธุ์เพื่อลูกค้าหรือคนเข้ามาเบิ่งว่าเฮาได้ได้เห็นหลายๆสายพันธุ์ครับ
โอ้ ครับผม อืม
ตรงนี้
ครับผมแล้วเป็นข้อดีเพิ่นจั่งใดแนวครับพันธุ์พันธุ์นี่ปลูกง่ายบ่ครับผม
ก็เทียบกับแบล็กโอปอก็พอๆกันครับพอๆกัน
โอ้แสดงว่าง่ายแรง
ครับ ครับก็
เพราะถ้าเทียบกับแบล็กโอปอ
ถือว่าออกออกลูกได้ง่ายครับ
ครับ
เพราะว่าช่อเปลือกเขาหนาบ่ค่อยแตกครับ
ครับผม
บ่ค่อยไวเรื่องกับน้ำสภาพอากาศปานใด
อ๋อนี่ก็เป็นข้อดีของเพิ่น
ครับข้อดีเขาของเขาก็มีอยู่ครับ
ครับแล้วพวงยาวนี่เป็นธรรมชาติของเพิ่นอยู่บ่ครับ
แล้วก็ แม่นครับ ตัวนี้เป็นพวงเป็นช่อเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับผมโอ้หนาแน่นแรงเนาะครับเนาะ
ครับ
ป๊าด สำหรับพันธุ์นี่ แล้วผู้บริโภคนี่นิยมบ่ครับ การ การกินการอันนี้ของเพิ่น
บางบางคนก็คือเขาติดติดแล้วคำว่าไร้เมล็ด ติดคำว่าไร้เมล็ดที่นี่
อ๋อ
เวลาตีว่าเออหวาน แต่ข้อเสียคือมีเมล็ดแค่นั้น
ครับผม
ครับ ที่นี่ก็บางคนก็เอาหวาน
ครับ
ก็เอาไปกินคือกันครับ
โอ้ มันมัน
แล้วแต่คนมักนั่นแหละ
แล้ว แล้ว แล้วแต่คนมัก
แล้วแต่คนมักคือกัน
นะครับเนาะ
ครับมาแล้วแต่คนมักคือกัน
ถ้าว่างามนี่ก็ผมว่าสู้พันธุ์นี้บ่ได้อีหลีเนาะความงาม
ครับ แล้วมันทนแบบบ่แตกง่ายมีความอ่าอ่าเฉพาะตัวของเขาเองนะครับ
ครับ
อืมมาลักษณะนี้
คือเขาเป็นสายพันธุ์ที่ทนทาน ทนต่อสภาพอากาศจั่งซี้บ่ครับผม
ค่อนข้าง ครับ
โอ้
บ่ค่อยแตก
ครับ การบำรุงรักษายากง่ายส่ำใดครับสำหรับพันธุ์นี้ครับ ซุปเปอร์สวีทนี่
คล้ายๆกันกับพันธุ์ทั่วๆไป ถือว่าเป็นพันธุ์ตอนตอนนี้ซุปเปอร์สวีทก็ถือว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองแหละพื้นเมืองของอยู่กับของเฮาที่อยู่ตรงนี้ เป็นพันธุ์เก่าที่ปลูก้
โอ
มาอ่านานพอสมควร
ครับ
พอสมควรอยู่
สิบ่บ่
แต่ว่าบางบางสวนก็โอ้มันไรมันมันมีเม็ดเขาก็เปลี่ยนตัดข้อเปลี่ยนสายพันธุ์อ่าแต่ของเฮานี่ก็คือเน้นที่ให้ลูกค้าเข้ามามีดูครับมีดู
ครับ อืม คือให้เปรียบเทียบให้เพิ่นได้มีหลายอย่าง
ครับ ครับคันเพิ่นบ่มักเฮาก็ตามมีทางเลือกของเฮาคือเอาไปเฮ็ดน้ำจังซี้
ครับผม
น้ำไปส่งโรงงานไวน์จังซี้ซึ่งเขาบ่ได้เกี่ยวกับมีเมล็ดนะครับ
อ๋อ ครับ
ขอให้ขอให้หนึ่งหวานอ่าคุณคุณคุณภาพของน้ำตาลคุณความหวานได้นะครับ
อ๋อ ครับ ถ้าสมมุติว่าคนที่ปลูกเป็นคาเฟผมว่างามเลยเดะนี่เนาะ งามเลย อ่อนๆนี่เพิ่นเป็นสีเขียวคือกันเบิดเลยบ่ครับผม
แม่นครับสีสีเขียวที่เริ่มจากตัวนี้จะเป็นสีเขียวนี่ก็ลงยาวๆเสร็จแล้วพอเข้าสีก็จะเป็นสีดำหมด
อ๋อ สิเป็นสีดำ
เนี่ยจังจังจะครับ
อืม อีกโดนบ่ครับสิได้ลิ้มรสได้ชิมนี่ครับ
ประมาณกลางเดือนนี่ครับประมาณวันที่สิบห้าตุลานี่ก็สามารถจะเก็บผลผลิตได้แล้ว
ประมาณกลางเดือน
ครับเริ่มนี่แหละคนก็เขามาถามดูนะก็ว่าในเพจว่าจะตัดได้ตอนใดน้อเนี่ยก็บอกว่าประมาณกลางเดือน
ครับ
กลางเดือนกับแบล็กโอปอก็จะตัดได้คือกันครับ
โอ้ เข้ามาชิมอยู่กับสวนนี่ก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เบิ่ง
ครับ
ครับ
มีมีหลายมีตอนนี้ก็จะมีหลายสายพันธุ์ที่จะอ่าตัดได้กลางเดือน เพราะว่าแปลงนี้หกโค้งนี่มันจะมีตั้งซุปเปอร์สวีทแบล็กโอปอคาร์ดินัลสกาลอตตา
ครับ อืม
ไซมัส
ครับ
แล้วก็อีกพันหนึ่งอ่ะ
หลากหลาย
อ่าหลากหลายตัวอีกอีกพันหนึ่งครับ
<laughs>
ตัวนี้
หลายสายพันธุ์แรงนี่ครับ ไล่บ่เบิด <laughs> ว่าหลายแรงอีหลี
ครับ อันนี้อันนี้เป็นแปลงแปลงนี้จะมีหลายสายพันธุ์เฉพาะแปลงนี้แปลงอื่นจะเป็นของไผ่ของมันเลยแต่แปลงนี้คือเขาเก็บเก็บพันธุ์ไว้นำ
ครับ โอ้ ครับ
ครับ
ไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์ให้ลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าได้มาเบิ่งของจริงว่า
ครับมาบางเทื่อพันธุ์มันหายากๆเราก็อยากพยายามเอามาให้ลูกค้าได้เบิ่งนำแนวว่ามันเป็นจั่งใดเออเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่าเวลาตัดเวลาหยังนี่จั่งสิ
ครับ
เพราะคันจังพันธุ์ซุปเปอร์สวีทเอาเข้าน้ำเก็บไว้ไปทำน้ำเก็บได้น้ำก็เก็บได้หกเดือน
โอ
นะครับเฮาช่วงที่ผมเรียนออกเฮาเข้าอ่าแปรรูปง่ายๆเป็นทางเลือกแปรรูปเข้าไปเฮ็ดน้ำแน่อ่าสำคัญก็คือไวน์ไวน์นี่คือผมจะเอาเข้าอ่าโรงงานที่ตรงนี้ก็คือประมาณอาทิตย์ละสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโล
้ ครับ ครับ โอ
ที่ทำได้ที่คุยกับโรงงานไว้
้ ครับ
เฮากับเหมือนกับว่าหมุนเวียนสินค้าเอาน้ำเอาองุ่นไปส่งให้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาก็เอาน้ำมาขาย
โอ
เอาองุ่นไปเข้าโรงงานไวน์ก็เอาไวน์มาขายจังซี้
้ ครับ
เป็นทางเลือกเป็นทางเลือกบ่บ่จำเฉพาะองุ่นกินสดอย่างเดียวต้องเฮามีต้องผลิตภัณฑ์องุ่นอบแห้งอ่าองุ่นกวน
ครับ ครับ
อ่าน้ำองุ่นไวน์แล้วก็องุ่นดองเนี่ย
โอ้
องุ่นดองนี่ลูกแบล็กโอปอหรือแม้กระทั่งพันธุ์เนี่ยตอนลูกตอนลูกเขียวๆน้อยๆเนี่ยที่ยังบ่สุกเนี่ย
ครับ ครับผม
สามารถเอาไปดองได้คล้ายๆเอาไว้มะละกาครับ
อืม
เนี่ยลูกประมาณที่มันยังเข้าสีบ่หมดตั้งแต่แรกๆเลยนี่สามารถตัดไปได้
ครับ สามารถตัดไปดองได้
ตัดไปดองได้ครับ
ครับ
ก็ขายได้คือกัน
โอ้ก็ถือว่าองุ่นนี่มัน
ครับ
มันบ่ได้ว่าแต่เรากินบริโภคอย่างเดียว
แม่นครับมันเฮาบ่แม่นว่าจะตัดคือเฮาเป็นสวนเปิดทั้งปีจังซี้
ครับ
จะต้องมีสินค้าที่จะต้องเฮ็ดไว้ก็คือเฮ็ดน้ำไว้นำแน่องุ่นอบแห้งจังซี้
ครับผม
สมมุติว่าจังจังซี้องุ่นสมมุติว่าเฮาออกบ่ทันส่งแม่ค้าบ่ทันเฮาก็เอาเข้าอบแห้งซึ่งเฮาเก็บไว้ได้ไปขายคล้ายๆลูกเกดอะ
โอ
ครั้บซึ่งผลิตภัณฑ์เฮาก็มีขายทั้งปีอะ
ครับ ครับผม
ครับ
โอ้ ก็ถือว่าองุ่นหม้องนี้ได้หลาย ผมมักพันธุ์นี้ <laughs> หลงรักเลยครับมาฮอดดกอีหลีครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ครับ สายพันธุ์นี้ที่เป็นสายพันธุ์แรกของไร่องุ่นพันธุ์เก่านะครับ พี่น้องครับ หลายแห่งอีหลีแล้วพี่น้องสามารถ search หาใน Google ได้ หรือว่า Google Map ว่าไร่องุ่นพันธุ์เก่าเนาะครับเนาะอ้ายนอนก็มาฮอดนี่เลยเนาะ
แม่นครับ
สามารถเข้ามาแล้วโอ้บรรยากาศนี่ดีแฮงแล้วมีหลายสายพันธุ์นี่เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่นำเสนอพี่น้องนะครับเดี๋ยว อี พี สองนี่บ่าวศรีสิเข้าไปเบิ่งอีกอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับแล้วก็พร้อมให้อ้ายเพิ่นให้ความรู้ให้เฮาเบิ่งอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับสมมาพาควรแก่เวลาขอบพระคุณอ้ายหลายเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งพันธุ์ใหม่กันครับอ้ายครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ